สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในวัน อังคาร วันหยุดสัปดาห์นะครับ วันนี้เราก็ได้มาเที่ยววัดมหาบุศย์ วัดย่านาคครับ ในเขตอ่อนนุช นี่ก็เป็นรูปปั้นแม่นาคนะครับ หลังจากเข้าบริษัทเสร็จแล้วก็ได้แวะ เข้ามาทำบุญ ขากลับ ไปบ้านนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรวมๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น มีทั้งไม้ต้นตะเคียนนะครับ ที่เขาขุดเจอก็มาไว้ใน วัดย่านาคเกือบทั้งสิ้นครับ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นย่านาคครับที่อยู่ภายใน สำหรับ ยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็นักเสี่ยงโชคก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ มาถูมาหาหวยนะครับ ซึ่งก็เป็นความหวังนะครับ
ถวายผ้าบังสุกุล โลก